สวัสดีครับทุกคนครับ VMShare TV นะครับ วันนี้ครับมาถ่ายคลิปนะครับ พอดีผมเจอปัญหาแล้วครับ รอบนี้มีปัญหาเจอปัญหาแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ แม้แต่ฟาร์มใหญ่ๆนะครับ แม้แต่ฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยก็ยังมีปัญหา เขาไม่ได้เพาะนะครับ หรืออนุบาลกุ้งก้ามกรามเนี่ย ผ่าน นะครับทุกครั้งไปทุกรอบไป นะครับ แต่ละรอบเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้าง นะครับ มีน้อยมีมากหรือไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถ้า อากาศดี นะครับ แสงแดดดีนะครับ ฝนไม่เยอะนะครับ ไม่หนาวมากเนี่ยก็โอเคเพาะง่ายหน่อย นะครับ ส่วนรอบนี้ครับมาดูครับปัญหาของผมนะครับ ที่เจอก็อาจจะเป็นบ่อนี้นะครับ วงบ่อซีเมนต์บ่อนี้ครับ ปัญหาเนี่ย มาดูครับอาจจะเหมือนกับ หลายๆท่านนะครับ มาดูเลยครับ ลักษณะก็คือ การเพาะแบบหนาแน่นนะครับบ่อนี้เนี่ยที่ผมได้ได้เปิดคลิปไป ทีนี้ว่า เมื่ออายุได้ประมาณสัก เจ็ดวัน นะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แรงออกที่ตีขึ้นมาเนี่ยครับก็จะมีตัว ตัวตายพูดง่ายๆนะครับ มีตัวตายปลิวตามแรงออก อันนี้เราสังเกตสังเกตได้ง่ายนะครับ ตัวตายเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเลยนะครับ เวลาเวลาออกเนี่ยเป่าขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นเลย จะเป็นขาวๆครับ ตัวขาวๆเนี่ยครับ ก็คือเขาจะตายแล้วก็จะพอง ตัวจะเป็นสีขาว นะครับไอ้ที่ขาวๆนั่นแหละครับ ไม่ใช่ไข่ตุ๋นนะครับ ผมยังไม่ได้ให้ไข่ตุ๋น อ่า นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับของของของหลายๆท่านนะครับ ถ้าเกิดเจอเนี่ยทำยังไงนะครับทำยังไงก็คือเขาไม่ได้ตายทีเดียวทั้งหมด เอาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเพิ่งสังเกตเห็นเนี่ยครับเพิ่งสังเกตเห็นเนี่ยยังยังไม่เยอะนะครับ เริ่มมีตัวตายไม่เยอะเนี่ยมาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ การแก้ไขก็คือทำยังไง นะครับ อย่างของผมเนี่ยสาเหตุเนี่ย ของผมเนี่ยก็คือเกิดจากไนไตรท์ขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่ง เพราะ ลูกกุ้งเยอะนะครับลูกกุ้งลูกกุ้งเยอะเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำเนี่ย กับปริมาณกุ้งเนี่ยมันไม่ balance กัน นะครับกุ้งขับถ่ายของเสียของเสียออกมาเยอะ นะครับก็จะเป็นสาเหตุที่ที่ ทำให้เกิดไนไตรท์ นะครับเป็นแอมโมเนียเป็นไนไตรท์ ขึ้นมาเร็ว นะครับขึ้นมาเร็วมากทีนี้เมื่อเกิดตัวตายขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะแก้ไขได้ได้ทันนะครับ ก็หลักๆครับใช้วิธีนี้เลยครับ ย้ายบ่อครับ ย้ายจากบ่อบ่อที่มีปัญหานะครับมาเป็นบ่อใหม่บ่อใหม่หมายถึงว่าคุณทำการเซตน้ำใหม่เลยนะครับ เป็นบ่อว่างๆทำความสะอาดบ่อนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำใหม่ครับ เติมน้ำใหม่ลงไปแล้วก็ทำสีน้ำอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับให้เรียบร้อยเลย เปิดออก นะครับเสร็จแล้วก็ทำการย้ายกุ้งนะครับจากบ่อที่มีปัญหา นะครับ หลักการก็คือต้องย้ายเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดทุกท่านเนี่ยไม่ย้ายนะครับพยายามที่จะรักษากุ้งที่เหลือไว้ในบ่อเดิม นะครับ วิธีนี้ ไม่ได้ผลครับเสียเวลาเปล่าตายหมดเลยนะครับตายหมดเลยเพราะว่าเหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ยความสกปรกไนไตรท์แอมโมเนียอยู่ที่พื้นบ่อครับทีนี้เราพยายามที่จะถ่ายน้ำนะครับถ่ายน้ำมากเท่าไหร่นะครับเติมน้ำใหม่ลงไปเนี่ยยิ่งถ่ายมาก ก็จะมีผลต่อกุ้งอีกนะครับทีนี้ว่าตรงพื้นบ่อเนี่ยมันสกปรกมากนะครับถ่ายน้ำเอาน้ำใหม่ใส่เข้าไปก็ยังก็ยังมีปัญหาอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการก็คือย้ายบ่อครับ ย้ายมาเป็นบ่อใหม่เอาเฉพาะตัวที่ ตัวที่แข็งแรงนะครับตัวที่แข็งแรง แล้วก็ย้ายอ่ามาดูกันครับ พูดง่ายๆว่า ย้ายหนีตายนั่นเอง <laughs> นะครับย้ายหนีตายนะครับส่วนตัวที่รอดก็คือจะจะรอด นะครับ อ่าแล้ว หลักๆเลยนะครับตัวที่รอดจากการย้ายเนี่ยนะครับเขาจะรอดจนถึงเป็นกุ้งคว่ำเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับอ่าผมจะย้ายจากบ่อที่มีปัญหามาบ่อนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากก่อนคลิปนี้เนี่ยผมทำการย้ายไปแล้วนะครับย้ายไปแล้ว เกือบจะหมดแล้วนะครับเกือบจะหมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะจะมาเก็บนะครับยังไม่หมดเสียทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะมาเก็บส่วนที่เหลือ บ้างนะครับทำเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆท่านที่ติดตามผม นะครับที่ติดตามผมได้เอาไปศึกษากันนะครับ คิดว่าปัญหานี้คงจะคงจะเกิดกันเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับปล่อยทิ้งไว้มีแต่มีแต่ตายมีแต่ตายจนหมดนะครับเพราะฉะนั้นมาดูครับ อันหนึ่งครับปิดออกเลยครับ ปิดออกนะครับ อืม เราจะต้องทำการปิด ปิดวาล์วลมนะครับอืมปิดออกครับผม อืม อันนี้นะครับตัวตายนะครับ ชัดเจนนะครับ สีขาวๆนี่แหละครับ สีขาวๆเนี่ยก็คือตัวตาย นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย จะต้องอพยพนะครับ <laughs> อพยพครับ หนีตาย ทำไง ย้ายบ่อมาเลยครับ อ่า เดี๋ยวเราจะรอให้ ตัวที่เขาแข็งแรงนะครับ เขาจะอยู่ตรงผิวน้ำนะครับ อยู่ตรงผิวน้ำแล้วก็จะอยู่ตรงตรงขอบบ่อซะส่วนใหญ่ครับ ตรงขอบบ่อซะส่วนใหญ่ ทีนี้ว่าเดี๋ยวอาจจะมี หลงเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับ หลงเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วผม จะตักพอให้เป็นตัวอย่างนะครับ พอเป็นไกด์ให้กับกับหลายๆท่าน เราต้องทิ้งนะครับ เราต้องทิ้งระยะไว้สักนิดนึงนะครับ เพื่อที่ตัวที่ ตัวที่ตายนะครับ ตัวที่ตาย จมลงที่พื้นบ่อ นะครับ แล้วก็ใช้อะไรตักครับ อันนี้เลยครับ ใช้สวิงนะครับ ครับ กระชอนอย่างนี้เลยครับ อ่า หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตักแล้วก็ เนี่ยครับ ช้อนกุ้งที่ยังแข็งแรงอยู่นะครับ มาใส่บ่อใหม่ แค่นี้นะครับ แค่นี้เองครับ กุ้งที่เราย้ายมาก็จะจะรอดนะครับ จะรอดทั้งหมดแล้ว นะครับ อ่า อันนี้ผมผมตักไป ค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะครับ เหลืออยู่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนิดหน่อย อ่า ให้ดูพอพอเป็นไกด์นะครับ นี่ครับ อ่า เห็นไหมครับ นั่นนะครับ เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับ นะครับ ไอตัวที่เขาแข็งแรงนะครับ เนี่ยครับ ที่เขาทนอยู่ได้นะครับ เขาก็ยังพอ พอมีชีวิตต่อไปได้นะครับ ถ้าเราย้าย บ่อ นะครับ แล้วก็เติมน้ำใหม่ให้เขาไป เดี๋ยวซูมให้ดูครับ อ่า นั่นนะครับ นะครับ อ่า ตักเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดู ตักให้ดูครับ หลักๆก็ตักตักเลยครับ ตักอย่างนี้แหละครับ ปกตินี่แหละ อ่า อย่างนี้ครับ อืม นี่ครับ อ่า ครับ อืม นี่ครับ ก็จะติดมานะครับ ติดมานะครับ มันเหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ ติดมาแล้วก็ อ่า ใส่ครับ บ่อใหม่เลย โอเคนะครับ ประมาณอย่างนี้ครับ ทีนี้ก็กุ้งนะครับ ที่เราอนุบาลเนี่ยนะครับที่เหลือเนี่ย ก็จะลงบ่อใหม่หมดแล้วนะครับลงบ่อใหม่หมดแล้วเราก็ ทำการ ใส่อาทีเมีย นะครับให้อาหารเขาตามปกติเลยครับ ตามช่วงระยะเวลาของการอนุบาล นะครับ ระหว่างนี้ก็ ทำการตรวจสอบนะครับ ค่าน้ำเป็นเป็นระยะนะครับหนึ่งครับค่าค่า พี เอช นะครับค่า พี เอช ค่าอัลคาไลน์นะครับ ค่าไนไตรท์ นะครับแน่นอนอย่างแน่นอนที่สุดนะครับถ้าเกิดไนไตรท์ขึ้นนะครับ พี เอช เนี่ย ไม่ค่อยแกว่งนะครับแต่ก็อย่าไปนิ่งนอนใจ นะครับอย่าไปนิ่งนอนใจ ครับหลักๆก็ไนไตรท์ครับ นั่นแหละครับ ก็ ใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ ใครมีปัญหาแบบนี้ ไม่ต้องถ่ายน้ำครับ ย้ายบ่อเลยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับอ่าก็ ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวมี ทริคนะครับมีทริคอะไรใหม่ๆนะครับมีเคล็ดลับอะไรดีๆเนี่ยผมจะจะทยอยนะครับจะทยอย ทำคลิป นะครับให้กับให้กับทุกท่านนะครับที่ที่ติดตาม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับคิดว่าคงเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ขอบคุณรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ